แน่นอน
สวัสดี
ตอนนี้คุณนายน้อยอยู่ที่บ้านของเธอพวกมันอีกแล้ว
มาแต่เช้า
คุณ
บ่ายแล้ว
ส่งคุณไปจาก
เที่ยงแล้ว กินข้าวกันไป
นายไม่ต้องเปิดเผย
กินบ่ตำบักหุ่ง <laughs> เป็นนอนตอนลง
ฉันจะจับ
กำลังสิไป อาทิตย์หน้าแม่นก็เดือนหน้า เอาของมันมาฝาก
เดี๋ยวมันตายขึ้นมา มันจะไม่สนุกกันพอดี
ทำเครื่องเอว วัดเอา บ่มีตลับเมตร
ผีที่เนียนละเอียดแบบ
วัดเอาตัวคุณก็เอา
ถ้า
เท่านี้
ผมได้ใช้แกได้ ก็ทำให้คุณพอใจแน่
อันนี้
แกมาได้ยังไง
ประมาณ สามสิบออนซ์
ที่แตะต้องผู้หญิงของฉันต้องตายที่ฉันสั่งสอนให้แกไปคราวก่อนคงยังไม่พอสิแกกล้ามาก
แปดร้อย แปดร้อยเก้าสิบ มิลลิลิตร ปริมาณ
ฉันเรียกแกมากลับที่ประตูหลวงก็ยังไม่ตระหนักแล้ว
กินถูกใจสิแห้งหลาย
ใช่แล้ว และคนต่อไปก็คือแกนั่นแหละ
ใหม่แกะกล่อง เดี๋ยวสั่งให้ใหม่ มีสี่สี ม่วง ส้ม ดำ ขาว เบสิก เดือนหน้า กินซะ สาวๆเอาไปกินเบียร์ซะ อย่าเอามือตรง
อย่าทำเกินไป สู้กับตระกูลโจ ฉันเองก็ปกป้องนายไม่ได้
ราคาไม่ถึงสองร้อยแบ่งแดงสองแบ่ง ค่าส่งออกเองห้าบาท จะให้แกไปส่งฮอดบ้านนางสวยๆไปเลย ออกค่าส่งเองเด้อบ่ออกให้ โอ้ย หูฟังหลุดเลยเห็นไหม
ของขวัญชิ้นใหญ่
ใช่ไหมพวกเธอ แบบนี้แบบนี้
คุณปล่อยตระกูลโจไปเถอะนะ
โชว์ให้ดูก่อน ไทยจริงส่งจริงทุกอย่างจริงน่ารักบันเหลื่อม ฝั่งนู้นฝั่งนี้ฝ่ายกำนันแค่นั้นจบนะคะสาวๆถ้าสมมติว่าน้ำส้มผลิตมาทัน <laughs> กูเอาบักนาวใส่ด้วย เอาบักนาวบักนาว ใส่เต็มหัวไปเลยของแถม มีน้ำแล้วก็มีแก้วแถมให้ไปเลย กูยังมีของแถมให้กูอีก เอาบรรยากาศแบบนี้ ถ้าอยากได้ก็สามร้อยสามร้อยขึ้นสามร้อยถึงห้าร้อยกูจะแถมนาฬิกาแบบนี้ให้หนึ่งเรือน เฉพาะเฉพาะกูเท่านั้น เฉพาะเดือนนี้เท่านั้นมีนาคมเอาสองเดือนไปเดือนหน้าพร้อม แบบนี้แบบนี้แบบนี้สำนัน สิบชุด สิบใบ กูมีแค่สิบใบ หมดจบโปรไปแบบอื่น รอบนี้แบบนี้สิบใบ เดือนหน้าจ้ะเด็กๆด่วนด่วนกูลดแลกแจกแถมหลายๆเลย อินลัง โอ้อินลังกัน
อย่าปรุงเป็นใครกันแน่ ทำไมไม่ตระกูลโจวนั้นอร่อยได้ยังไง หรือคุณอยากจะเป็นตระกูลโจวนั่น
กูว่าของมันไปฮอดประเทศอัน <laughs> ประเทศใดระบุมันยังมาฮอด มันยังบ่มาฮอดกูอยู่ มันมาฮอดกูหนึ่งใบ เอาไปก่อนหนึ่งใบ <laughs> ใบนี้ก็มีเจ้าของแล้ว รอรอบหน้ารออาทิตย์หน้า เดือนหน้าไปเลยไป
นี่ถึงบ้านฉันฉันบอก
ไป บ่เกินสองร้อย
ตอนนี้เกิดอะไรขึ้นที่สุด
ไปกดดูได้ที่ YouTube TikTok Facebook ดูได้หมด ว่าเราก็ไปซาผมก็ได้หัวฟู
อย่าพูด
หัวฟูฟัง
นายเป็นใครกันแน่ ข้างหน้าจะแทนตระกูลโจวแน่ๆนะ
ก็เป็นสามีของเธอ
หัวฟูพี่มีเคล็ดลับ
ฉันไม่สนว่านายเป็นใคร นายเป็นหลิน
เดี๋ยวสียังติดใส่หัวดีว่ารอบนี้
แต่ถ้านายอยากมาจากตระกูล
เอาสีอะไรดี
ฉันจะไม่ปล่อยนายไปแน่
เดี๋ยวเข้าไปตอบข้อความตอนนี้เลย ตอนนี้ละตอนนี้เลย สวัสดี